ในคลิปนี้นะครับผมกับเพื่อนจะปลอมตัวเป็น NPC นักดับเพลิงไปแกล้งคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีใครรู้หรือเปล่า
ไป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 
ไปเลย
เดี๋ยวมึงไปรับกูว่ากว่าจะถึงออกตัวช้าจัด
รู้ได้ไงแล้วใครกระโดดลงเนี่ย
เชื่อกู
มันขึ้นมาดิ
วิ่งถึงก่อน
รีบขึ้นดิเฮีย
พวกมึงนี่เหมือนลิงกันนะตอนนี้
มินเนี่ยนไอ้เหี้ย
ดูท่าวิ่งกูดิ
โอ้โห
มินเนี่ยนจะชัดเลยเหี้ย
ดูไอ้ตัวข้างหน้าดิ
เราถึงก่อนเราถึงก่อนเร็ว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 
เฮีย วิ่งเป็นงี้วะ
เพราะไปแถวที่ตกปลามีคนชนแน่นอนเชื่อกู
เออเราก็จะขับไปเรื่อยๆไงเราจะจอดไฟแดงด้วย ปะขึ้นมา
ขึ้นมา
ใครเป็นใครวะไอ้เหี้ย
เฮออมไปฉี่อยู่
มาแล้วมาแล้ว
เลือดเต็มมันยังอ่ะ
จำกูได้คนเดียวมั้งอันนี้
ใครเป็นใครไม่รู้แหละมึงเรียกกันได้ดีนะเวลาอันเนี้ยไปยัง
เออเราจะช่วยกันยังไงวะใครเป็นคนไหนใครเป็นคนลง คนไหนเป็นคนเล่น
เราห้ามพูดในเกมเลยเราแบบเงียบๆเลยถ้าเวลาเจอคนอะ
ไอ้ท้องมึงเดี๋ยวตกไอ้เหี้ย
อ๋อโอเค
อะไรวะ
จับไว้สองมือจับมือเดียวไง
แล้วมันเป็นท่าเหี้ยมึงเนี่ย fuck you ไอ้สัส fuck you
แล้วมึงให้ฝั่งซ้ายด้วยฝั่งขวา
กูว่าท่าเนี้ยแม่งเรียกตีน
จะโดนตีนเพราะฟังยูเลยชื่อกูแหละ
เฮ้ย
โอ้โอ้
โอ้โหเฮียเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเลี้ยวด้วยเฮ้ยเลี้ยวด้วยเอาแล้ว คนแรกของ
คนแรกหรือเปล่า
แรกของกิฟเลยหรือเปล่า
ใช่เหรอใช่ป่ะ
เฮ้ย
สะกิดสะกิดเลยมันสะกิด
เฮ้ยเราลองจอดไหม
อุ้ย
ล่วงล่วงล่วง
กูตกรถ
ล่วงล่วงล่วง
อ่ะกูจอดมันจะทำอะไรอ่ะ
เดินด้วยเดินด้วยเดินด้วย
กูเดินละกูเดินละกูเดินละ
เฮ้ยมันจะเอารถว่ะเฮ้ยมันขึ้นมาว่ะ
กูขึ้นรถแม่งเลยสัตว์ขโมยรถแม่งเลย
มาอยู่บนรถคนนึงมึงขึ้นปกติเลย
เรา NPC ลงรถยังไงอ่ะ
ใช่เหรอ
ต้องลงรถเว้ยเออ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แล้วใครแม่งยิงกลางถนนเนี่ย ไอออมเหรอ
กำลังขับรถไปเฮียนี่โดน
เลยเฮีย
เกือบแล้วนะไอ้นั่นนะเกือบแล้วนะ
ไม่ใช่โดนไม่ใช่ไอ้เหี้ยโดนล่าทั้งเมืองกันทำไง
เฮ้ยอย่างเมื่อกี้เราจะไม่ตอบโต้มันโอเคป่ะเราจนกว่าถ้ามันต่อยพวกมึงมึงเอาเลยนะ
ได้
เออ
ถ้ามันต่อยพวกมึงแบบเปิดพวกมึงก่อนเอาเลย
จังหวะนั้นควักเลยครับ
ใช่ เราจะแบบเนียนๆไว้ก่อน
ได้เพื่อน
ขวาขวา
ได้เฮ้ย
อุ้ย เฮีย
ตำรวจเฮ้ยตำรวจ
เฮ้ย
ตำรวจ
แวะว่ะแวะว่ะแวะ
ก็ได้สอยตำรวจหรอกไอ้สัตว์
กูสอยเอา
เดี๋ยวกูสอยตำรวจละ
เนี่ยไฟไหม้ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยกูจอดไฟแดงก่อน
ต้องสนใจ
จอดไฟแดงจอดไฟแดง
หน้ากูไหม
มึงอย่าใส่เมาส์ดิ
กูไม่ได้ใส่กูพยายามไม่ใส่
มันบอกฮัลโหล
ได้ยินปะ
เฮ้ยฝ่าไฟแดงตำรวจไปจับดิ
ตัวจับดิเฮีย
มาแล้วมาแล้ว
ไฟเขียวแล้ว
เขียวแล้วเขียวแล้วเพื่อนเขียวแล้วตรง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 
ตรงเลยตรงเลย
กูตรงอย่างเดียวกูไม่เดียว
ไม่มันจะยิงเหรอ
น่าจะ NPC ครับ
ABC
อุ้ยเหี้ยมันชนกูเว้ยเหี้ยหน้ากระดาษด้วยไอ้เหี้ย
สงสัยได้ใส่สงสัยได้ใส่ตำรวจแล้วกูว่า
มึงเดินมึงเดินมึงเดินปกติมึงเดินปกติก่อน
อุ้ย
เฮ้ยมันขึ้นมามันจะยิงกูมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้น
ขึ้นเลยขึ้นดิ
เฮ้ยมันขึ้นแล้วเดี๋ยวกูกลัวมันไปด้วยเดี๋ยว
ไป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 อุ้ยมันจะตีกูมันจะตีกู
อุ้ยอุ้ย
เออเออ
ไป
ไป
ไปมันไม่สนอยู่แล้ว
อุ้ยโอ้โหมันควักลูกซอง
เฮ้ยยังมึงโดนยิงวะน่ะ
เออกู
ยังยัง
จะ กูยิงกูเลย
ถ้ามันยิง taser ใส่กูนี่กูล่วงเลยเนี่ย
เออชิบหายแล้วไอ้
ตำรวจตามไปมึงดูดิเฮียมันจะตามไป
ตำรวจตามมาเหี้ยใครตามมาเต็มเลย
ตามนี่ตลอด
อุ้ยชิบหาย
เราลูกสองคนไอ้จี้
กูตก
กูถอย
กูแก
มันลุมกูแล้ว
เดิน
มันลุมกูแล้ว
เฮ้ยกูต้องใส่หน้ากากไหมวะ
โอ้ยมันยิงกู
กูแกล้งเดินแล้วกูแกล้งเดิน
ใส่ตำรวจเลยเพื่อนใส่ตำรวจเลย
มึงตีตำรวจเรื่องใหญ่นะ
หรือเปล่า
เออเรื่องใหญ่แล้วเว้ย
เฮ้ยขับได้
ทำไมต้องเป็นตำรวจไว้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยมันเตะลงรถไม่ได้ไอ้เหี้ยมันเอารถเราไป
เฮียชนกู
เฮ้ยแรงด้วยตลอ
เรา
เฮ้ยอย่าพึ่ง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 มึงเดินปกติก่อน
โอเค
นี่คนมั้ยเนี่ยพี่
เอาไอ้เหี้ยนั้นเอารถเราไป
ลองรถหายนะเว้ยเหี้ย
ไม่กูยังอยู่บนรถอยู่
เฮ้ยคนเปล่าไม่ตอบตีนะ
ตำรวจทำร้ายประชาชนนี่ถ้ามันเปิดที่เราสวนได้นะเว้ยเพราะเรา
เลยมีโดนคุกมาได้
เฮ้ยพวกมึงมารวมตัวกันดิเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดินกูเดิน
กำลังไปกำลังไป
เออมันยิงใครอะเหี้ยมีเกาะเลยสัตว์
นี่กู
มึงไม่เอาเกาะออกอ่ะ
ไม่มันเด้งขึ้นมา
เดิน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 เฮ้ย
เฮ้ยมันตีแล้วเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
เอาดิเฮียโอ้ยโทษ
ตำรวจมากูซ่อมรถอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อน
กูไปแล้วตำรวจตายตำรวจตาย
ตำรวจตำรวจ
เฮ้ยเหี้ยนี่
เออมาขโมย
มึงยิงมันมึงยิงมันเพื่อนมึงยิงมัน
ไปแล้วไปแล้ว
ไปด้วยเฮียอะไรไอ้จีเอารถไปดิ
เอาไอ้เหี้ย
นู่นแหกนู่นแหกนู่นมึงยิงแหกดิ
กูต้องพูดภาษาอะไร NPC อ่ะเหี้ย
ภาษาคนที่ไหนอย่า
กลับมาแล้วเพื่อนมึงยิงไปดิ
ไม่เอาหรอไม่
มึงเอามันดิ
เวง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 
เอามันดิ
ซ้ำเองเพื่อนกูซ้ำเองหนีหนีกูซ้ำเองเพื่อน เออไปไหนยิงมัน อ้าวไอ้เหี้ยไปโดน
ซ่อมรถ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 ไปดูอ่ะซ่อมรถไปดูอ่ะ
โรงพยาบาลน่ะเยอะ
ขับแค่ขับผ่านแค่ขับผ่านไอ้เหี้ย เปิดบ่อเลยนะเปิดบ่อเลยเนี่ย
ตำรวจอีกแล้ว
ตำรวจอีกแล้วว่ะ
ไม่ใช่ยิงกูนะไอ้เหี้ยกูโชว์ของลับเลยนะไอ้สัตว์
ไอ้นี่จับกูเป็นโจรมันนั้นกูจำได้ตำรวจคนเนี้ย
เฮ้ยเอ้ยกูจอดมันยังไม่รู้มันยังไม่รู้
บอกครับมีชีวิตป่ะครับเนี่ย
มีชีวิต
เฮ้ย
มันจะยิงอีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ยไปเขียวละไป
เดี๋ยวสายเลยโอ้ยยิงกู
ชิบหายแล้ว
ใครลง
กู
มึงเดินปกติเลย
กูอยู่ใต้ท้องรถมัน
ใช่เหรอ มึงเดินปกติเอ้ยเดี๋ยวเราไปสถานีดับเพลิงเพื่อน
ซ้ายมือ
มึงเดินมาไอ้ออมมึงเดินมา
มึงเดินมา มันตามมาปะ
ข้างหน้า
กูเนี่ย
มันทำอะไรกับมึง
มึงวิ่งกลับมาไอ้ออมวิ่งกลับมา
มันคุยกับกูอยู่เนี่ยกูเขี้ยวอยู่เนี่ย
มึงวิ่งมาดับเพลิงนะสถานีดับเพลิง
กูอยู่ในสถานีดับเพลิงเพื่อน
อยู่ไหนวะ
มึงตรงมาเลี้ยวซ้ายเพื่อน
บ้านแก๊ง
ดูดิมันเดินตามกูเนี่ย มันเดินเรียกกู
ใช่เหรอ
มันผลักกู
เราไปลุมเลยไหม
ไปลุมเลยไหมลุมตีตำรวจ
เอารถจอดตรงนี้
แบบตีแบบ NPC นะ
ไปแล้วมันเหมือนมันจะไปแล้วมันเหมือนมันจะไปแล้วมั้ง
มึงไม่ต้องสนใจมึงห้ามพูดนะ
มันไปแล้วมันไปแล้วมารับกูดิ
ไปแล้วบอ
เออ
กูว่าเราจอดตรงนี้ฮะ
กูโดนชนกู
มันชนมึงเหรอ
ใครไม่รู้ชนกูมันคิดว่าเป็นกู NPC ยัดแม่ ไอ้เหี้ยกูอยากด่าแม่งว่ะ
กูบอกแล้ว
กูพูดไม่ได้
กูผ่าน
ด่าแบบ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยด่าแบบ NPC ยังไงวะ
มีด้วยว่าด่าแบบ NPC
ภาษาอังกฤษไง Holy fuck holy fuck you dead
มึงก็พูดภาษาอังกฤษดิ
อยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่ขวามือ
โอ้โหไอ้เหี้ยตรงนี้เลย
ได้ด้วยนะ
เดินกลางถนนเลยเนี่ย
โอ้ยเหี้ย โหไอ้สัตว์แล้วมึงดูเราจอดดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงทำท่าชมดิ
มึงด้วยทำท่าชุบแล้วมึง ไอ้เหี้ยมันไม่จอดไม่จอดไปไร เฮ้ยมีคนมา
เสียแบบฟรีจัดอะ
มันก็มีดิเฮียถ้าไปยืนขวางถนนขนาดนั้นอะ
ใครอะ
ไอ้เฮียเอ็ม
เฮ้ยมันมาชน มันมาชน
รีบไปรีบไปเลยเฮีย
ขึ้นมาเดี๋ยวกูไปสถานีดับเพลิงเร็วๆอย่าสนใจ
ได้ยิงแม่งว่ะ
เดี๋ยวเราพามันไปเชียร์ขึ้นมา
ถือไม้ถือไม้ เอาเลย
เอาเลยไหม
เดี๋ยวสถานีดับเพลิงมันตามมาแน่นอนพี่เชื่อกู
โอเคได้ เฮียนี่
เฮ้ยมันตามมา
อยากเล่นเว้ยอยากเล่นเว้ย
จากบ้านแก๊งเก่าพวกกูเปล่า
โดนแน่
ยิงแม่งดิยิงแม่งดิเฮียยิงแม่งดิ
เอาเลยลงแล้วหวดมาเลย
เฮ้ยมันไปว่ะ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 
ใช่เหรอ
โอ้ยสัตว์แม่งไปแล้ว
โอ้โหมันไป
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
มันรู้อ่ะ
แม่งเฮ้ย
อ้าว
โอ้นี่มันรถไฟไหม้ว่ะเรามาระงับเหตุไม่ทันเหรอวะ
ไหน
เนี่ยขวาเนี่ยเห็นไหมโอ้โห
ทำทรงทำทรงทำทรง
ทำทรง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 ฉีดทำทรงฉีด
ระวังโดนน้ำกูแล้วเว้ยเดี๋ยวกูฉีดก่อนทำทรงทำทรง
ระเบิดป่ะ
พวกมึงแบบยืนทำอะไรก็ได้กันแบบเป็นกลุ่มอ่ะเออเดี๋ยวกูว่ามีใครทำพี่อะไรรถขนาดนั้นวะ
ใครมายืนข้างกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมีคน
เย้เช็คว่าเช็ค
มีคนมา
ถือไม้เปล่า
เฮ้ยคนเดิมปะวะ
มันจะทำอะไร
เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ
ไอ้นี่มีทรงไอ้นี่มีทรง
อยากได้รถเหรอ
เปิดวอลไว้ดิ
เออเปิดบอดิเปิดบอดิ
เออว่ะมันจะเติมน้ำมันมันจะเติมน้ำมันมึงคิดว่ามันจะมาต่อยเราปะ
มาหรอกเล่นใหม่
มีแวะ
มันเสียเวลากับเราหรือเปล่า
ว่ามีแวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียเฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันเปิดแล้วมันเปิดแล้ว
เปิดกูไอ้เหี้ยเปิดกูไอ้สัส
กูขึ้น
ลงดิ
ยิงมาดิ
ยิงมาดิยิงมา
ดิกูต้องสลับคน
สัตว์
กูต้องสลับคน
ยิงมาดิ
ไอ้เหี้ยไม่ได้มันต้องมีคนขับคนนึง
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยมันเปิดกูแล้วเมื่อกี้
อย่าได้สัตว์ ต่อว่าต่อว่าไปซ่อมรถต่อว่าซ่อมรถต่อว่าซ่อมรถต่อว่า
นี่แหละ
อันนี้มันรู้แล้วอันนี้มันรู้แล้ว
ยิงแม่งเลยถ้าคนรู้อ่ะยิงมันดิเอาเลยไหม
มึงถีบแล้วมึงเอาเลยใครอยู่ข้างๆแม่ถีบเฮ้ยถีบเลย
เนี่ยมึงก็ยิงแม่งเลยเนี่ยมอไซค์อ่ะ
เออมึงยิงดิจี
จีเปลี่ยนที่นานแล้วยิงเลย
สลัดแล้วมึงยิงเลยเพื่อน
ไม่ใช่
นี้เลยเหรอเอากูเอาเลยละกัน
เอาเลยละกันมาดิสัตว์
ที่มัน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 
สวย
ตายตายตายเพื่อนตาย
ไอ้เก็บอาวุธคนมาเก็บอาวุธคนมาเก็บอาวุธ
เอ้ยเอ้ยใครปล้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ็มมารอไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
เลยเหรอไอ้เหี้ยนี่ปล้น
มันมีตัวเดียวแหละที่ปล้น
ตำรวจพอปะอุ้ยพอจัด23
ปล้นตัวอะไรอ่ะ
กดตัวโอตัวจีตัวโออ่ะ ออมเปลี่ยนปุ่มไปเฮียรีบไปจากที่นี่ดีกว่า
เฮ้ยเหี้ยนี่ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยที่มันกดเมื่อกี้
เฮ้ยตำรวจมา
ตำรวจมาตำรวจมา
ตำรวจโดนเฮียนั่นโดนเอา
เฮียละ
เฮ้ยตำรวจไล่หลังชิบหาย
ยิบหายละ
เฮ้ยมันเลี้ยวมันเลี้ยวมันเลี้ยว
เออเลี้ยวมันเลี้ยวมันเลี้ยว
มันเลี้ยวแล้ว
มาหาเราเฮีย
เอ้ยมันไม่คิดหรอกว่าดับเพลิง
กูว่าเอาแบบเมื่อกี้โอเคอยู่ที่แบบเราจัดฉากแบบมีรถพังแล้วก็พวกมึงทำอะไรสักอย่างอะ
มึงไปเบิกรถมาไปเบิกรถมางั้นอะ
เฮ้ยมีคนวนมามีคนวนมา
เฮ้ยไอ้หนุ่มนี่มันไม่
ไอ้เฮียนี่แหละที่ต่อยกูไอ้เฮีย
เออเออเออ
เออมึงเอามาดิเอามาดิ
ยิงแม่ง
คนเดิมเหรอ
เออยิงแม่งดิเหี้ย
มันต้องมีคนสลับ
เออมันมีคนมาอีกคน
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ฮัลโหลครับ ยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิเหี้ย
มันยิงไม่ลง กูเป็นคนขับอยู่มันต้องเป็นคนซ้อนเพื่อน
มึงไปซ้อนดิ
ขึ้นมาคนหนึ่งเตรียมขึ้นมาคนหนึ่ง
เดี๋ยวควักไม้ละ
มึงสลับ
ลงแล้วมันลงแล้วมันลง
แล้วลงแล้วลงแล้วเพื่อน
รอเฮ้ยเอาแล้วมันเอาแล้ว
ยิงมัน
เฮียนี่กดตีนนะไอ้สัส
เฮ้ย
มันดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
กูขึ้นรถมันละ กูรอขึ้นรถมันละ
โอ๊ยกูตายโอ้ยเฮีย
ฆ่าพวกเดียวกันเองอะไร
แน่เฮ้ยกูขึ้นรถมันได้ยิงมันยิงมัน
ขึ้นไป
นี่ มึงต้องตายแล้วแหละมึงต้องตายแล้วแหละไอ้เหี้ย กดตีนเหรอ
ตายแล้ว
รีบปล้นแล้วรีบไป
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วไอ้ต้นขับ โอ้โห แว้นชิบหาย
รถเว้น อะไรวะขับผ่านหมดเลยเหรอ
กูว่าตำรวจนี่แหละ
เอาละ
ตำรวจอีกละ
นี่ไงกูว่าละ
ไฟแดงก่อน ดูดิจะพูดปะ ไอ้จอดไฟแดงกับเราอะ
สวัสดีครับ
มันพูดเหรอทำไมกูไม่ได้ยิน
พูด แล้วจอดไฟแดงกันหมดเลย
เฮ้ยเปิดบอ
เปิดบอแข่งกับมันดิ
ไม่เปิด เนี่ยเรารอไฟเขียวเนี่ย
นี่ใครอ่ะ
ขึ้นก็ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ขึ้นว่ะมันจะขึ้นด้วยว่ะ
เนี่ยไปกับเขาบอก
มันขึ้นได้ด้วยเหรอวะ
อันนี้ไปเปิดประตูดิ
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไฟแดงนานจังวะ
เออเนี่ยเขียวแล้ว
ขโมยรถมันอลิส
ขโมยรถ
ขโมยรถมา
เอาดิเอาดิเอาดิ
ขโมยรถมันอลิสดิวะ
ไฟแดงเยอะจังวะไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยมันขี่สเก็ตตามมา
ใช่เหรอ
อีหนูนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยตำรวจอยู่ด้วยดิ
มันยิง
โอ้ย เอ้ยไม่เป็นไรว่ะโอ้ย
ยิงกู
ไอ้เจ้า
ยิงอีกแล้วเหรอ
มึงเดินมึงทำทรงเดินมึงทำทรงเดินนะ
บอกดิเหี้ยด่าแบบ ABC อ่ะ
เดี๋ยวกูโดนอีกเดี๋ยวกูโดนอีก
มันตามพวกมึงไปมันตามพวกมึงไป
กูจอดอยู่กูจอดอยู่ไอ้ออมเดินมายัง
กำลังเดินกำลังเดิน
ขึ้นมาเสร็จกูนะกูบอกแค่นี้
โอเคกูเสร็จกูละโอ้ยเหี้ยมันลงไอออมมายังออม
เดินอยู่เดินมาอยู่
มันมีคนขึ้นว่ะ
อ้าวมันมาเกาะหลังกับกู
ไอ้เหี้ยตำรวจไปสักทีเถอะกูจะฆ่าสองคนนี้
มึงก็ยิงเหมือนที่มึงยิงกูตอนนั้นล่ะยิงข้างหลังอ่ะ
อ๋อเฮ้ยแต่มันจะมีคนลงอะดิ
ตำรวจเหี้ย กูอยากด่าว่ะแบบ NPC อ่ะได้ไง
เฮ้ยมันจะยิงกูไอออมขึ้นมา
เป็นไงอ่ะ
รถมันขยับเนาะ
ไอออมขึ้นมา
ออมต่อยวันนี้
โอเคขึ้นไป
สวย เย็ดนั่งได้เยอะว่ะ
มันขับไวจังเลยเดี๋ยวกูพาไปฆ่าตำรวจ
มึงไปเหตุซ่อมรถไปไอเหตุนั้นอ่ะปั๊มนั้นอ่ะ
เออ
แล้วเราก็ลงแล้วเราซ่อมรถกัน
รถยังจะอยู่ปะวะ
อยู่
อยู่ปะ
อยู่
กูจะทำทรงฉีดนะ
สองคันด้วยสองคันด้วยเฮีย เดี๋ยวกูลงไปซ่อมกูลงไปซ่อม
ไป
โคตรแต่งแบบอันนี้เลยอ่ะ
เอ้ย มีคน
โคตรทำทรงเลยอ่ะ
ไม่ดีเลยอ่ะไอ้กูอีกแย่ คุย ตำรวจเฮียคนอื่นไม่ยิงยิงกู
กูโดนไอ้เหี้ยกูไม่ใช่กูไม่โดนกูโดน
มันยิงยาง
อาวุธครบมือทุกตัวผมคิดว่า NPC แบบการวันแรก
เฮ้ยไอคนที่โดนฆ่ามันมาไอ้เหี้ย
มันมาฟ้องวะ
เออ
ซ่อมอะไร
เฮ้ยมันเถียงกัน
ไม่คุณตำรวจลองไปต่อยดู อาวุธครบมือ
เฮ้ยมึงขี้ขวาแล้วขี้ขวาแล้วเออขี้ขวาขี้ขวาเหมือนจะต่อยคืนอ่ะเหมือนจะต่อยคืนอ่ะเออขี้ขวา
โอ้ยหาไม่โคตรเนียนอ่ะ เนียนจัดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยลงมาต่อยกูแน่นอนมึงช่วยกูไหม
ใช่ครับโอ้โห NPC บูทลมไม่เป็นหรอครับ ผมโดนบูทลม
ไอคนที่โดนฆ่าเนี่ย
เมื่อกี้หมอเพิ่งไปชุบมาหน้าโรงพยาบาลตรงแคมป์อ่ะ
NPC บูทลง
ได้อำเภอเหรอครับ
ค้นตัวเลยคนตลอค้นตัวเลย
เฮ้ย
เออมันขี้ขวาไว้ขี้ขวาไว้ ใครต่อยใครต่อยโคตรเนียนเลยไอ้เหี้ย
กูต่อยกูต่อย เอาไว้ดิ
ระวังคุณตลอระวังระวัง
ขี้ขวาต่อยเอานะเออขี้ขวาต่อยเอาไอ้เหี้ย
ระวังตลอระวัง
ไอ้เหี้ยใครควักโทรศัพท์เนี่ยแต่
ทำทรงเป็น NPC ก่อนเออ
ไอ้เหี้ย มึงเอาตำรวจที่
ไปตรวจบัตรกูเพื่อน กระทืบไป เออ
ไอ้เหี้ยลุงตำรวจ
โอ๊ย
เฮ้ยมันเรียกกำลังเสริมเฮ้ยพวกมึงขึ้นมาแล้วไปอันนี้
ไปหนีหนีเหตุหนีเหตุ
อย่าวิ่ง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 ไอ้เหี้ย
เดินธรรมดาเออ เราไปไอ้เรียกว่าอะไรนะป้อมมันเนี่ยโอ้เหี้ยตำรวจมาเต็มเลยสัตว์
เลียดเป็ดละ ฟิว
มึงคือยังเหี้ยคือฟิวเหี้ยว่าไง ใครหล่น ใครหล่น
กูโดน
กูไปเลย ตัวใครตัวมันอะไรอ่ะเนี่ย
โอ้ยโอ้โหกูโดนอยู่ตัวเดียวด้วยไอ้สัตว์
เฮ้ยมันตามมาไอ้เหี้ย
พวกมึงอยู่ไหน
มันได้กูไอ้จีช่วยกูด้วย
พวกมึงอยู่ไหน
กูอยู่ที่ดับเพลิงเพื่อน
ยิงมันจี
กูไปแล้ว
ไปแล้ว
กูไอ้จี
ไปแล้ว
ไอ้จีมารับกูหน่อยเพื่อน
รับเหี้ยอะไรรถเดี๋ยวคนยึดไปแล้ว
เฮ้ยกูโดนจับกูไปทำคดีก่อนเพื่อน ไอ้สัตว์เอ้ยเวน
เฮ้ยมึงเชื่อป่ะถ้าไอ้ตัวนั้นไม่มาฟ้องตำรวจกูว่ามันเนียนอยู่นะเว้ย
กูว่าอยู่ไอ้สัตว์
ไม่ใช่ไอ้ตัวฟ้องมันอยู่กูแม่งฟ้องตำรวจใหญ่เลยเนี่ย จัด
เฮ้ย
มันบอกว่าไอ้นักดับเพลิงเป็นโจรไอ้เหี้ย